ค่ะค่ะท่านประธานนะคะดิฉันเยาวนุชจันทร์รุ่งนะคะ คือ ในประเด็นของการขยายโรงงานประกอบโลหะเนี่ยนะคะก็อยากจะเท้าความจนถึงตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่มีโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีนี่เลยนะคะดิฉันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ที่ได้กลับมาทำงานที่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนอำเภอตะพานหินนะคะแล้วจากที่เราได้มาเริ่มงานที่นี่เนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะคือ การเข้ามาทำงานเนี่ยมันเริ่มมีการไต่เต้าตั้งแต่ ตำแหน่งงานที่ไม่ใช่ที่ดิฉันได้ทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งบริษัทก็มีการอบรมมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ พนักงานที่เข้ามาทำงาน คือจากเดิมเนี่ยบริษัทจะมีฝรั่งเข้ามาทำงานจำนวนพอสมควรนะคะกว่า10 คนก็มีการฝึกอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนั้นให้กับพนักงานของเราซึ่งบางส่วนเนี่ยจะมีพนักงานระดับล่างที่จบประถมจบมัธยมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถเป็นโอเปอเรเตอร์ ดำเนินงานอยู่ในโรงงานได้นะคะแล้วก็ จิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัยที่บริษัทอบรมให้กับพนักงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างการนั่งท้ายกระบะเนี่ยค่ะคือเป็นเรื่องปกติของคนต่างจังหวัดค่ะเวลาเราจะไปไหนกันเยอะๆเนี่ยเราจะนั่งท้ายกระบะกันแต่พอเรามาทำงานที่นี่แล้วเนี่ย ตัวดิฉันเองเนี่ยระลึกถึงตรงนั้นเลยว่าการที่จะให้ลูกให้หลานเราเนี่ยไปนั่งท้ายกระบะแล้วขับรถไปเที่ยวกันเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยอย่างสูงนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ก็เหมือนกับสร้างให้กับทุกๆคนที่ ได้ผ่านการฝึกอบรมตรงนี้นะคะแล้วก็รวมถึงความตระหนักทางด้านสิ่งแวดล้อมเลยอย่างง่ายๆเนี่ยการแยกขยะในครัวเรือนนะคะบริษัทได้สนับสนุนให้พนักงานเนี่ยรู้ถึงประโยชน์ของการแยกขยะการลดทรัพยากรที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็การพัฒนาสภาพสังคมเนี่ยเดิมคนที่อยู่ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยจะเข้าใจว่าอำเภอตะพานหินเนี่ยมีความเจริญนะคะเปรียบเทียบกับอำเภอเมืองพิจิตร เลยด้วยซ้ำนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอำเภอตะพานหินเนี่ยเป็นอำเภอที่มีความเจริญมากนะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยลองไปดูได้เลยที่อำเภอทับค้อเนี่ยนะคะตั้งแต่มีบริษัทอัคราไมนิ่งมาเนี่ยตอนนี้อำเภอทับค้อกำลังจะมีมหาวิทยาลัยแล้วนะคะโดยที่อำเภอใกล้เคียงอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้รับโอกาสนั้นเลยนะคะ ต่อไปพ่อลูกหลานของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องเดินทางไปศึกษาต่างจังหวัดออกไปแล้วนะคะก็อยู่ใกล้ชิดครอบครัวมี สถานศึกษาอยู่ใกล้ๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่อง กองทุนประกันความเสี่ยงทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะคือพอเรามีโครงการตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความห่วงกังวลนะคะว่าอาจจะได้รับผลกระทบหรือว่า เรื่องต่างๆที่เกิดจากโครงการนี้นะคะทางบริษัทเนี่ยได้ มีก วางระบบในการป้องกันมีมาตรการในการป้องกันปัญหาต่างๆนั้นแล้วนะคะซึ่งท่านสามารถจะศึกษาได้ในตัวรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพนะคะแล้วเรื่องที่มีกองทุนประกันความเสี่ยงก็คือเราตั้งกองทุนไว้บริษัทจะจ่ายเงินกองทุนนี้ปีละ10 ล้านเป็นระยะเวลา5 ปีกองทุนนี้จะมีมูลค่า100 ล้านบาทไม่รวมดอกเบี้ยที่มีระหว่างการเก็บนะคะสามารถเอาไปใช้กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ